สวัสดีครับ รีวิววันนี้นะครับ รีวิวไอตัวแผ่นยางวางมือถือในรถยนต์นะครับ นี่ครับ นี่เป็นคลิปที่เขาโฆษณาไว้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ในคลิปเหมือนจะบอกว่าหมุนได้ด้วยนะ วางแนวตั้ง วางแนวนอน เดี๋ยวดูวางแนวตั้งดีๆนะครับ ผมลองใช้แล้ว ของที่ได้ก็นี่ครับ ส่งมาให้ประมาณนี้นะครับ ราคานะครับ 47 บาท ไม่รวมค่าส่งนะ Lazada เข้าไปเลือกหากันได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ นี่นะครับ ของก็ของใหม่นะครับ แบบนี้เลย แกะถุงออกมานะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นตัวเลขอะไรไม่รู้ นี่ครับ ของที่ได้ประมาณนี้ครับ กาวสองหน้า กาวสองหน้านี่น่าจะให้ติดไอตัวหลังตัวเลขนะครับ อยากได้เลขอะไรก็ติดด้านหลังนะครับ แล้วก็แปะลงไป ยางบางๆครับ บางมากเลย ตัวแผ่นตัวนี้ก็เป็นยางนะครับ ไม่ใช่พลาสติก เดี๋ยวผมจะลองใส่ที่ตั้งโทรศัพท์กับไอตัวแผ่น ไอที่ตั้งโทรศัพท์ก็เป็นยางนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ ใส่ไม่อยู่ครับ ใส่ยังหลุดไปข้างบนน่ะ มันจะตั้งได้จริงหรือเปล่าเนี่ย มันจะตั้งได้จริงหรือเปล่าเนาะ ลองใส่อีก วางลงไปก็เป็นแค่ขอบยางครับ ไม่มีล็อกไม่มีอะไรเลย หมุนไม่ได้ด้วย หมุนไม่อยากจะได้ด้วย อันนี้ตัวเลขนะครับ มันจะมีช่องให้ติดตัวเลข มาที่รถกันเลยมา รถผมเป็น Vios นะครับ ผมจะเอาวางไว้ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาวาง ก็จะล้นๆออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ดูดีๆนะครับ ถ้าเอาไปใช้ในจุดที่คอนโซลหน้ามันเอียงนะครับ ผมคิดว่ามันใช้ไม่ได้ครับ ถึงจะติดกาวก็ใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรศัพท์มาตั้งให้ดู ตรงนี้เป็นหลุมเป็นยางแบบไม่ได้มีล็อกมีอะไรเลยนะครับ คือมันเป็นยางทั้งหมดครับ ตั้งแนวตั้งได้ครับ แต่ของผมพื้นเรียบนะครับ ไอ้ที่มันตั้งอยู่ก็เพราะข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ มันพิงอยู่ข้างหลังอะ มันพิงกับตัว คอนโซลผมนะแนวนอนโอเคแนวนอนได้ นี่นะครับ แต่ถ้าแนวตั้งผมคิดว่ารถวิ่งยังไงก็หล่นครับหล่นไม่คว่ำหน้าคว่ำหลังก็ตกลงพื้นนะครับ ถ้าใครจะไปวางแบบเอียงๆไอ้คอนโซลเอียงๆเหมือนด้านซ้ายด้านขวาผมอะผมว่าใช้ไม่ได้ครับ นี่ครับ ก็จะล้นๆออกประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะซื้อไปใช้แบบคอนโซลเอียงๆนะครับคิดดูดีๆนะครับอันนี้ ก็ อ่ะประมาณนี้ครับ คลิปนี้ฝากไว้ครับ ไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดกาวเพิ่มไว้ตรงที่ตั้งโทรศัพท์ครับ